สวัสดียามเช้าเพื่อนครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาชม ในส่วนของ ที่เรียกว่าคันนาทองคำนะครับ จริงๆก็คือคันนาที่เราปรับให้มี พื้นที่มากขึ้นนะครับ ก็คือมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีความกว้างประมาณตอนนี้ก็ประมาณ 3-4 เมตรนะครับ ความกว้างในส่วนที่เป็นหลังคันนะครับ บนคันนาเนี่ยนะฮะ นอกจากเราจะปลูกมะพร้าวน้ำหอมแล้วนะครับ เมื่อที่เคยทำคลิปลงให้ชมก่อนหน้านะครับ เรายังปลูก พืชผักอย่างอื่นอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทุเรียนลองกองนะครับส้มเขียวหวาน ส้มโอขนุน น้อยนา แล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ พวกผักไชยา ผักหวานบ้านนะครับ แล้วก็ฟักทองอะไรต่างๆนะฮะก็พยายามปลูกลงไปให้เยอะที่สุดนะครับ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีพืชผักอาหารที่ปลอดภัยไว้บริโภคกันต่อไปนะครับ โอเคครับวันนี้คืออยากจะให้ชมในส่วนของ ผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ชาวบ้านในแถบนี้นะครับ คือจังหวัดที่ผมอาศัยอยู่เนี่ยคือจังหวัดตราดนะครับ ที่นิยมปลูกกันมาก และก็นิยมทำเป็นเชิงเดี่ยวกัน พอสมควรเลยครับตอนนี้ ก็คือทุเรียนนั่นเองนะครับ คือมีการเปลี่ยนจากสวนยางบ้าง สวนปาล์มแล้วก็ สวนผลไม้อย่างอื่นบ้างนะครับ มาเป็นทุเรียนนะครับ ในระยะหลังๆมานี้ก็ค่อนข้างจะทำกันเยอะเลยนะครับ ทุเรียนเนี่ยจริงๆก็ ราคาดีถือว่าดีมากครับ แล้วก็ ความต้องการในตลาดค่อนข้างสูงในตอนนี้นะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยถ้าผลผลิตออกมาพร้อมๆกันแล้วเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับเราเองเนี่ยเราก็ปลูกครับ <laughs> เราก็ปลูกแต่เราปลูกไว้เพื่อบริโภคเองนะครับ ปลูกไว้ทั้งหมด 12 ต้นนะครับ ที่ปลูกใหม่ปีนี้นะครับ โดยแบ่งออกเป็น4สายพันธุ์นะครับ ก็จะมี นกหยิบนะครับ มีก้านยาวชะนีไข่ แล้วก็มีข้างหน้านี้มูซานคิงนะครับ ทุเรียนของเรานั้นเนี่ยนะฮะเราปลูกไว้บนคันนานะฮะแล้วก็ทำเป็นทุเรียนอินทรีย์นะครับ ทุเรียนอินทรีย์คืออะไรคือเราไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงทุกอย่างนะครับ ที่เป็นเคมี เราไม่ใช้เราปฏิเสธนะครับ เราเน้นใช้ในส่วนของ ชีวภัณฑ์ต่างๆนะครับ ที่ส่วนใหญ่เราก็ทำขึ้นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำหมัก ไตรโคเดอร์มาที่ป้องกันและแก้ไขปัญหาพวกโรครากเน่าเชื้อราต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของการป้องกันแมลงเนี่ยเราก็จะเน้นใช้พวกน้ำส้มควันไม้ แล้วก็มีบิวเวอเรียเมทาไลเซียมนะครับที่หมักขึ้นเองเนี่ยนะครับใช้ในการป้องกันแมลงนะครับ ส่วนเรื่องของการบำรุงนะครับเราก็ใช้ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนนะครับที่เราผลิตขึ้นเองเหมือนกันนะครับ แล้วก็น้ำหมัก จุลินทรีย์จาวปลวกรวมทั้งน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับแล้วก็ยังมี เสริมด้วยปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เราซื้อมาเพื่อที่จะใส่ในนาข้าวอินทรีย์ของเราโดยเฉพาะนะครับแต่เนื่องจากว่า บางครั้งก็เหลือก็ใส่ในส่วนของผลไม้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคครับนี้เรามาดูพืชผักแต่ละชนิดกันที่เราปลูกบนคันนาทองคำเล็กๆของเราตรงนี้นะครับเอาใกล้สุดก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้เป็นผักหวานบ้านนะครับนี่นะครับผักหวานบ้านปลูกไว้ เมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับเนี่ยครับ มีขนาดยังไม่โตเท่าไหร่ครับ ก็จะมีเสียง2 ตัวนี้คอยกวนหน่อยนิดนึงนะครับนี่ครับดื้อมากครับ โอเคครับผักหวานบ้านแล้วต่อไปครับเรามาดู อย่างอื่นก็มีตะไคร้ก็มีบ้างครับเนี่ยฮะนี่ตะไคร้ตัวเล็กๆนะครับเพิ่งเอามาปักไว้ได้ไม่กี่วันเดือนที่แล้วเองนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็ใกล้ๆตรงนี้ก็จะเป็น ลองกองนะครับนี่ลองกอง เริ่มแตกยอดอ่อนแทงยอดอ่อนขึ้นมาครับ ดินในส่วนนี้เป็นดินที่เรากวาดขึ้นมาจากท้องนาของเรานะครับเป็นดินหน้าดินนะครับขึ้นมา จะเห็นว่าเราก็จะใช้พวกหญ้าคลุมไว้นะฮะคลุมโคนเขาไว้เพื่อ ในเรื่องของความชื้นและป้องกันไม่ให้ เจ้าวัชพืชขึ้นมาที่บริเวณโคนต้นเนี่ยนะครับก็คลุมไว้นิดหน่อยครับไม่ได้หนามากมายนี่ก็จะสังเกตเห็นว่ามีปุ๋ย นี่ครับขี้ไก่อัดเม็ดเพิ่งโรยลงไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองครับหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยข้าวแล้วก็มันเหลือเนี่ยฮะแล้วก็เอามาหยอดๆนะครับ ก็ค่อนข้างจะแตกยอดดีครับลองกองนะครับ ต่อไปก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมอันนี้ทุกท่านก็น่าจะเคยชมคลิปไปแล้วตอนที่ปลูกกันนะครับในพื้นที่เราปลูกมะพร้าวน้ำหอมทั้งหมด100ต้นนะครับที่เป็นสายพันธุ์จากบ้านแพ้วนะครับอันนี้เราก็ สั่งซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้วก็มาสั่งซื้อลูกเข้ามานะครับแล้วก็มาทำการ เพาะเองนะครับแต่น่าเสียดายสั่งมา200ขึ้นแค่100ต้นเองครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็น่าจะเพียงพอสำหรับการบริโภคแล้วก็ อาจจะเหลือไว้ได้ขายได้แบ่งปันบ้างนะครับ โอเคครับทีนี้เรามาดูอันต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็น ผักชนิดหนึ่งที่เราชอบนะครับแล้วก็พวกปลาต่างๆก็ชอบด้วยก็คือผักไชยานี่นะครับไชยาเนี่ยเป็นผักที่ปลูกง่ายมากนะครับ การปลูกผักไชยานี่ไม่มีอะไรเลยนะฮะก็คือตัดกิ่งมาแล้วก็ปักลงไปแค่นั้นเองนะครับนี่อันนี้ก็เริ่มแทงยอดแล้วนะฮะปักไปประมาณเดือนกว่าๆแล้วมั้งครับนะฮะ เดือนกว่าเกือบ2 เดือนฮะนี่ครับแทงยอดขึ้นมาพอสมควรนี่เราจะปักไว้ข้างคันนาลักษณะนี้ครับ เพื่อที่จะได้เด็ดยอดเขาเนี่ยไปทำกับข้าวแล้วก็อาจจะแบ่งปันให้ ปลาให้สัตว์น้ำของเราด้วยนะครับ ในนาอินทรีย์วันนี้ก็ไม่ค่อย ได้เน้นให้ชมเท่าไหร่นะครับ จะให้ชมในส่วนของคันนาทองคำนะครับอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับลองกองนะฮะ ครับนอกจากผลไม้เมื่อกี้แล้วเรายังมีผักอีกชนิดหนึ่งนะฮะ เป็นฟักทองแต่อันนี้เป็นฟักทองที่พอดีผมได้เมล็ดมานะฮะเป็นสายพันธุ์ของทาง สหรัฐอเมริกานะครับไม่รู้ว่า ลูกเขาจะเป็นยังไงเมื่อมาเติบโตที่เมืองไทยนะครับไม่รู้จะได้ลูกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นผักกระแยงหรือเปล่านะครับขึ้นเองนะครับเนี่ย นะเดี๋ยวลองเด็ดดมดูนะฮะถ้าเป็นผักกระแยงนี่ของดีเลยนะฮะ อู้น่าจะใช่นะฮะ หอมด้วย นะครับ น่าจะเป็นผักกระแยงครับผักกระแยงใส่แกงอ่อมนี่อร่อยเลยสุดๆเลยนะฮะอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูไฮไลท์ของเราวันนี้ก็คือเจ้าทุเรียนมูซานคิงนี่ครับ ก็อาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนเคมีเขาเท่าไหร่นะครับเพราะเราปลูกโดยวิธีธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ก็จะสังเกตเห็นว่ามีหนอนกินใบบ้างนะครับมีแมลงกินใบบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ยังสามารถแตกยอดอ่อนได้ดีนะฮะเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าข้างล่างตรงนี้ก็ยังมียอดอ่อนขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ข้างบนนะครับก็มียอดอ่อนแทงขึ้นมาบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรครับอาจจะโตไม่ได้หวือหวาเหมือนที่เขาใช้เคมีกันแต่ก็ถือว่าเราได้ของดีของปลอดภัยไว้บริโภคนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งครับเป็นต้นที่2นะครับอันนี้คือสายพันธุ์มูซานคิงเหมือนกันกับต้นที่ผ่านมานะครับต้นนี้ก็ค่อนข้างจะโตได้ดีกว่าต้นเมื่อสักครู่นะฮะก็ตอนนี้แทงยอดต้นสูงขึ้นมาแล้วนะฮะคือต้นพันธุ์ที่ผมเอามาปลูกเนี่ยเป็นต้นพันธุ์ไซส์เล็กนะครับราคาที่ได้มาก็ประมาณ80 บาทความสูงประมาณฟุตนิดๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาแทงต้นสูงขึ้นมาน่าจะประมาณ60 เซนได้แล้วนะครับความสูงของลำต้นเขานะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ต้น ทุเรียนอินทรีย์ของเรานั้นมีการแตกยอดต่อเนื่องแล้วก็ยอดเริ่มแก่แล้วในบางจุดนะครับ วิธีการดูแลก็ไม่มีอะไรมากมายครับเมื่อสักครู่นี้ก็แนะนำไปคร่าวๆแล้วนะฮะ ใส่ปุ๋ยตอนที่ยอดเริ่มแทงนะครับยอดชุดแรกเริ่มแทงขึ้นมานะครับเมื่อกี้ลืมแจ้งในเรื่องของต้นพันธุ์ที่มาปลูกนะครับต้นพันธุ์ที่ซื้อมาปลูกเนี่ยเราต้องเลือกต้นพันธุ์ที่ ยอดเขาเนี่ยไม่อ่อนนะครับไม่แทงยอดอ่อนนะครับก็คือเป็นใบที่ค่อนข้างจะเริ่มแก่นิดๆอย่างเงี้ยนะครับใบเพสลาดอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เลือกต้นพันธุ์ลักษณะนั้นมาเพราะเขาจะได้แข็งแรงแล้วพอมาลงดินแล้วเนี่ยเขาก็จะได้แตกยอดอ่อนให้เราเลยนะครับ พอแตกยอดอ่อนแล้วเนี่ยก็อาจจะใส่ปุ๋ยบ้างนะครับแต่อย่าไปใส่เยอะครับปุ๋ยก็เน้นอินทรีย์ฮะผมก็เน้นในส่วนของปุ๋ยมูลไส้เดือนนะฮะก็โรยไปรอบๆโคนนะฮะนิดหน่อยนะฮะใส่ ปริมาณน้อยๆแต่ใส่บ่อยๆอย่างนั้นจะดีกว่านะครับเดือนละ2 ครั้งสัปดาห์เว้นสัปดาห์อะไรเงี้ยหรือเดือนละครั้งก็ได้ครับ ที่ทำอยู่นะครับแล้วก็ถ้าวันไหนเราฉีดพ่นน้ำหมักเนี่ยแล้วก็ฉีดพ่นน้ำหมักในนาข้าวเนี่ยนะครับแล้วก็เอาน้ำหมักนั้นเนี่ยมาฉีดพ่นในส่วนของต้นไม้ของเราด้วยนะครับก็ทำให้ต้นไม้ของเรานั้นเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีมากขึ้นนะครับ ต่อไปครับเรามาชมในส่วนของ ต้นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ปลูกบนคันนาทองคำตรงนี้ก็คือส้มเขียวหวานนะครับนี่ อันนี้เป็นส้มเขียวหวานครับต้นพันธุ์ที่ได้มาก็สูงประมาณฟุตกว่าๆครับแต่ตอนนี้โอ้โหสูงมากครับเนี่ยฮะจะเท่าเอวแล้วนะฮะ ก็ประมาณเมตรนิดๆแล้วครับเนี่ยตอนนี้ นะครับวิธีการปลูกการให้ปุ๋ยการดูแลรักษาอะไรต่างๆก็เหมือนกับทุเรียนเมื่อสักครู่นี้เลยนะเพราะว่าเราทำให้ง่ายฮะเราไม่ได้ต้องการจะทำให้เกิดความยุ่งยากนะครับอาศัยความง่ายๆฮะทำให้กินเองนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างจะโตดีเลยฮะส้มเขียวหวานนี่แตกยอดอ่อนขึ้นมาพรึบพรับเลยครับ นะฮะ โอเคครับ ทีนี้นะครับเรามาดู ในส่วนของ ทุเรียนต้นสุดท้ายในแถบนี้บ้างนะครับก็เนื่องจากว่าวันนี้ต้องการจะให้ชมในส่วนทุเรียนเป็นหลักนะครับ ทุเรียนต้นสุดท้ายที่ว่าเนี่ยนะฮะนี่ต้นนี้นะครับเป็นมูซานคิงเช่นเดียวกันครับ ครับก็ถือว่าค่อนข้างจะโตได้พอสมควรครับมูซานคิงทั้งหมด3ต้นก็รอดทั้ง3ต้นครับแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าพอถึงฤดูแล้งแล้วเนี่ยคือตอนนี้เรายังไม่มีระบบน้ำนะครับก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวใกล้ๆหมดฝนก็คงจะต้องทำระบบน้ำมานะครับ ก็มาดูว่าพอเขาเข้าหน้าแล้งเขาจะสามารถเติบโตได้ต่อเนื่องแบบนี้ไหมนะฮะก็ต้องดูแลรักษาบำรุงกันต่อไปครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ให้ชมคร่าวๆนะครับบนคันนาทองคำของเรามีผลไม้อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆก็น่าจะได้รับชมกันไปบ้างแล้วพอที่จะใช้เป็นแนวทางได้บ้างไม่ได้บ้างก็อย่าถือสากันนะครับเนื่องจากว่าเป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับปีแรกในการทำเกษตรแบบจริงจังแบบนี้นะฮะทั้งนาข้าวอินทรีย์และก็พืชผักผลไม้ต่างๆนะครับเราทำปีนี้เป็นปีแรกไม่มีประสบการณ์เลยนะครับไม่ได้มีอาชีพเป็นเกษตรกรแต่อย่างใดนะฮะแต่ใช้การศึกษาเรียนรู้จากสื่อจากปราชญ์ผู้รู้ต่างๆนะครับมาประยุกต์ปรับปรุงนะครับแล้วก็พัฒนาพื้นที่จากเดิมที่เป็นพื้นที่ที่ใช้สารเคมีมาต่อเนื่องหลายสิบปีเนี่ยนะฮะให้มาเป็น พื้นที่ ที่เป็นเกษตรอินทรีย์ในรูปแบบของโคกหนองนานะครับมีกำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ